บ่อน้ำฮูจายาจะสังเกตเห็นได้ยากมากในทะเลทรายซีเรีย นักเดินทางอาจจะไม่รู้ว่ามีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ ไม่มีเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้น หัวหน้ากองคาราวานจะเป็นคนบอกว่าอยู่ตรงไหน มีแต่เขาเท่านั้นที่ดูออก การรู้ที่ตั้งของบ่อน้ำขึ้นอยู่กับความสามารถในการจับทิศทางของเขาเพียงอย่างเดียว ถ้าเขาพลาดหมายถึงความตายของกองคาราวาน ดังนั้นฮูจายาคือบ่อน้ำแห่งชีวิตอย่างแท้จริง นักโบราณคดีชาวซีเรียที่เดินทางมาด้วยบอกเราว่า บ่อน้ำนี้ขุดขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อน ในยุคจักรวรรดิโรมัน มันมีความลึก 25 เมตร กว้าง 1 เมตร และสร้างด้วยหินแกรนิต หญิงชาวเบดูอินกำลังบังคับให้ลาเดินเพื่อชักน้ำขึ้นจากบ่อ แกคงจะร้องเพลงนี้ซ้ำๆมาหลายสิบปีแล้ว รอยสักบนหน้าเป็นแฟชั่นที่นิยมกันมากในหมู่แม่บ้านชาวเผ่านี้ เนื้อเพลงมีว่า เมื่อใดที่เธอรู้สึกกระหายน้ำมาได้ทุกเวลา เมื่อใดที่เธอรู้สึกกระหายน้ำมาได้ทุกเวลา แล้วเธอจะไม่มีวันลืมรสที่หวานชื่นใจของน้ำที่บ่อฮูจายา ฝูงแกะและอูฐจากทุกทิศทุกทางมารวมกันที่บ่อน้ำแห่งนี้ ชาวเบดูอินที่มีอาชีพดูแลบ่อน้ำได้รับค่าจ้างจากชนเผ่าเร่ร่อนซึ่งเป็นเจ้าของฝูงสัตว์ ค่าจ้างไม่ได้กำหนดตายตัว บางครั้งคนดูแลบ่อน้ำก็ได้แกะเป็นค่าจ้างแทนเงิน ชาวเบดูอินที่ดูแลบ่อน้ำอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่สร้างขึ้นข้างๆบ่อน้ำนั่นเองครับ ในสมัยเมื่อครั้งที่ยังมีกองคาราวานผ่านมาที่นี่คงจะเป็นชุมชนใหญ่ แต่ปัจจุบันมีเพียง4ครอบครัวที่คอยดูแลบ่อน้ำ
شيل هذا بالله، شيل تبع التراب.
في شقفة خبزة؟
قال لي راح اعطيني خبز من بهنا.
لا مو انت، بقلها إلها بدي اكل شقفة سودا.
السودانية.
หญิงชาวเบดูอินลูกดกพอดูทีเดียว หญิงสาวคนนี้อายุ30ปีแต่มีลูกแล้ว7คน
شوية سودا.
ايه.
سودانية.
طولي بالك هلا بطلع. طالع واحد مسمي بنته رشا،
สำหรับ ผู้คนที่อยู่รอบบ่อน้ำฮูจายานี้
قال لها يابا سموا حميرة
คณะถ่ายทำของเราเป็นกองคาราวานกลุ่มแรกที่มาที่นี่หลังจากขาดช่วงไปนานมาก แถมยังเป็นผู้ที่มาจากแดนไกลอีกด้วย
سموها سامي قبل.
พวกเขาเตรียมแกะไว้ทำอาหารต้อนรับเรา
ايش على المعكرونه.
เครื่องในแกะทำซุปอร่อยมาก
طيب ما ياكلون لحمة كلاب، يقولوا لي بالكويت مش
พวกเขาจะต้อนรับเราด้วยอาหารค่ำแบบเบดูอินครับ
يقولون أو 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 أو، قال يجونهم يهزوا ذيلا الصبع يساوي مثل ذيلا الظاهرة معزة، يقولوا بدي أو أو أو.
ส่วนมานัชกำลังสนุกกับการล่าหนู เราถามนายรอมฎานว่าไม่กลัวมานัสจะถูกแมงป่องต่อยเหรอ เขาตอบว่าไม่หรอก ถ้าเขาระวังตัวดีก็ไม่เป็นไร การเล่นจะทำให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับทะเลทรายไปด้วย เขาจะต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของเขาเอง เป็นคำตอบที่ชัดเจนมาก ในช่วงการเดินทางบ่อยครั้งที่เราต้องพยายามลืมความหิว อาจจะหยิบแตงกวาหรือขนมปังมากัดกินบ้างเมื่อมีเวลา
By hand.
My hand.
Yes.
Who is start?
ที่กองพูนมาในถาดคือข้าวที่ผัดกับแกะ ข้างบนโปะด้วยแกะที่ตัดเป็นชิ้นๆมันเป็นอาหารที่เตรียมแบบง่ายๆ
米を、
แต่รสชาตินั้นขอบอกว่าอร่อยจริงๆครับ
これ右手だも左手だも
อาหารที่มันมากทำให้รู้สึกเลี่ยนแต่ต้องกล้ำกลืนเมื่อนึกถึงหนทางที่จะต้องฝ่าฟันอีกยาวไกล
やっぱり。
اعطيني بدي اغسل.
พวกเบดูอินรับประทานด้วยมือขวา มือซ้ายถือว่าสกปรก
大変だ、これ。固まらないですよ。え
มานัสเข้าร่วมวงกับพวกโคบานด้วยมารยาทที่เหมาะสม
<laughs> あ、すごいね、これは。何を食べてるか分かりませんね、これ。
والصايب اللي بجنبك يا أبو حسين.
固まらないんですよ、ご飯が。
أنا متوصي باختي لو اسمعي.
え、ご飯がね、固まらない。ああ、やっぱこう。
ค่ำคืนนั้นเจ้าภาพและโคบานของเราก็ได้ร่วมกันบรรเลงเพลงแห่งทะเลทรายอย่างสนุกสนาน เนื้อความของเพลงมีว่า อูฐเอ๋ย เจ้าช่างงามเหลือเกิน ดวงตาของเจ้าเป็นประกาย งามระยับราวกับมุก ขนของเจ้าขาวราวกับหิมะและนุ่มยิ่งกว่าเส้นไหม ตัวของเจ้ากลมกลึงซะยิ่งกว่ายอดดวงใจของข้า อูฐเอ๋ยเจ้าช่างแข็งแรงจริงๆคอของเจ้าระหงและโก่งงามเจ้ามองไปไกลจนสุดขอบฟ้า ขาของเจ้าตรงและเรียวงาม เจ้าวิ่งได้เร็วถึง 1,000 ไมล์ทะเลทราย ข้าลุ่มหลงในตัวเจ้าเหลือเกินแม่ยอดรัก ความรุ่งเรืองของคาราวานในครั้งกระโน้นได้ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่ข้างบ่อน้ำฮูจายาในค่ำคืนนั้น เรามุ่งหน้าสู่ตะวันตกเพื่อไปยังกรุงโรม ในช่วงปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นมีชายผู้หนึ่งชื่อกันยิง เขาได้รับคำสั่งจากทางการให้ไปเยือนกรุงโรม แต่เมื่อเข้ามาพบทะเล กันยิงก็ตัดสินใจเดินทางกลับฉางอาน บางคนว่าทะเลนั้นคืออ่าวเปอร์เซีย แต่บางคนก็แย้งว่าเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อาจจะเป็นด้วยระยะทางที่ไกลมากกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ทำให้กันยิงไปไม่ถึงโรม เราเห็นภูเขาอยู่เบื้องหน้าเราทางตะวันตก เมืองแห่งกองคาราวานพามิรา น่าจะอยู่ตรงเชิงเขาที่เราเห็นอยู่นี้ ยังเหลือระยะทางอีก 34 กิโลเมตร เราคงต้องเดินทางบนหลังอูฐในเวลากลางวัน เรามองเห็นเมืองพามิราอยู่ลิบๆ มีเสาหิน10 กว่าต้นตั้งเรียงรายอยู่ ในวันที่ 8 ของการเดินทางด้วยกองคาราวานระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร เราก็มาถึงเมืองพามิราในที่สุด เราลอดผ่านซุ้มแห่งชัยชนะ และเดินต่อไปบนถนนผ่านแนวเสาที่เรียงรายอยู่ทั้งสองฟาก ถนนสายนี้ตรงไปสู่ใจกลางเมืองพามิราจากตะวันออกไปตะวันตก เสาที่งดงามทำด้วยหินแกรนิตบอกเล่าได้เป็นอย่างดีถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้เมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมา เสาแต่ละต้นสูง 9 เมตรครึ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง 95 เซนติเมตร เป็นเสาหินที่มีความงดงามมากสะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมกรีกที่รุ่งเรืองที่นี่ในยุคนั้น ว่ากันว่าเสาหินแกรนิตเหล่านี้ถูกลำเลียงมาจากอียิปต์จากบริเวณต้นแม่น้ำไนล์ ถนนที่มีเสาเรียงรายอยู่สองฟากนี้มีความยาว 1,500 เมตร แสดงให้เห็นความมั่งคั่งของเมืองแห่งกองคาราวานหรือพามิราในยุคนั้น
ものすごい天気ですね。空も綺麗だし。
اجلس اجلس اجلس
اجلس.
เราลงจากอูฐ เราจะเดินทางบนหลังอูฐมาเป็นเวลา 40 ชั่วโมง ราว 5 ชั่วโมงต่อวัน การเดินทางกับกองคาราวานของเราก็สิ้นสุดลง เราได้รู้รสถึงความโหดในการเดินทางบนหลังอูฐ ยุคทองแห่งเส้นทางสายไหมเกิดขึ้นได้ด้วยกองคาราวานซึ่งเดินทางด้วยอูฐโดยแท้
やっぱりこれラクダが一番頑張ったね。
พาลมิราคือโอเอซิสที่อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นอินทผลัม เมื่อพ้นป่าอินทผลัมออกไปเราก็เห็นอาคารที่สร้างด้วยหินหลังใหญ่ นี่คือวิหารแห่งเบล ภายในมีแท่นบูชาเทพเจ้าแห่งพาลมิรา นี่คือวิหารซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งเมืองพาลมิรา ถนนซึ่งมีเสาอยู่ทั้งสองฟากตรงไปสู่ตะวันตก โดยเริ่มจากประตูหน้าของวิหารแห่งเบล มันเป็นถนนเส้นเดียวกับที่เรานั่งอูฐผ่านไป เสาหินที่เรียงรายอยู่สองฟากถนนนับได้750ต้น ถัดจากตัวเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่ออกไปคือหุบเขาแห่งคนตาย หอสูงที่เหลืออยู่เพียงบางส่วนนี้คือหลุมฝังศพที่ไม่มีที่ใดเหมือน เราได้บินอยู่เหนือเมืองพาลมิราโดยเฮลิคอปเตอร์ การที่ได้บินชมเมืองพาลมิราท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดในตะวันออกกลาง คือของขวัญล้ำค่าที่รัฐบาลและกองทัพอากาศซีเรียได้มอบให้แก่เรา ที่เห็นอยู่นี้คือโรงละครรูปครึ่งวงกลม ที่ด้านหน้าของโรงละครคือจัตุรัสที่เรียกว่าอากอรา ทั้งโรงละครและอากอราคือหลักฐานทางวัฒนธรรมที่ได้รับมาจากกรีกและโรมัน บนยอดเสาแต่ละต้นที่เรียงรายอยู่สองฟากถนนมีฐานซึ่งเคยรองรับรูปปั้น เพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีของผู้ที่มีส่วนในการพัฒนาเมืองพาลมิรา จึงมีการนำรูปปั้นของพวกเขาไปประดิษฐานไว้บนหัวเสา ที่ด้านล่างของฐานบนเสาแต่ละต้นมีจารึกเป็นตัวอักษรกรีกสรรเสริญคุณงามความดีของแต่ละคน ต่ำลงมามีจารึกอีกตอนหนึ่งว่า พาลมิรานำวัฒนธรรมของประเทศอื่นเข้ามาก็จริง แต่ก็พัฒนาวัฒนธรรมของตนเองด้วย พาลมิราตั้งอยู่ระหว่างประเทศใหญ่สองประเทศ เปอร์เซียทางตะวันออกและโรมทางตะวันตก เป็นแหล่งที่วัฒนธรรมจากสองซีกโลกมารวมกัน เนื่องจากเป็นประเทศที่ร่ำรวย ประเทศเล็กๆนี้จึงเป็นเป้าหมายในการแย่งชิงระหว่างประเทศใหญ่ๆ และอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงต่ออันตรายของสงครามตลอดเวลา สำหรับชาวพาลมิราแล้ว การคุยกับบรรพบุรุษช่วยจิตใจของพวกเขาสงบขึ้น ที่มุมหนึ่งของเมืองแห่งคนตาย มีสุสานที่มีชื่อว่า หอคอยแห่งเอลาเบล สำหรับเราผู้ซึ่งเดินทางจากจีนมาที่นี่ตามเส้นทางสายไหมแล้ว สุสานแห่งนี้สำคัญต่อเราจนไม่อาจจะลืมได้ เมื่อ 50 ปีที่แล้ว คณะสำรวจชาวฝรั่งเศสได้ค้นพบสุสานแห่งนี้ และพบว่าภายในสุสานนี้มีมัมมี่จำนวนมากนอนสงบอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวฝรั่งเศสประหลาดใจไม่ใช่มัมมี่ หากแต่เป็นผ้าที่ห่อมัมมี่ไว้ เพราะมันเป็นผ้าไหมจีนครับ เกือบ 2,000 ปีที่ผ่านมาผ้าไหมที่ทำในจีนได้ถูกนำออกจากประเทศจีนไปยังตะวันตกสู่พาลมิรา เป็นระยะทาง 10,000 กิโลเมตร จึงน่าจะแน่ใจได้ว่าพาลมิราในยุคนั้นมีการติดต่อค้าขายกับประเทศที่อยู่ไกลโพ้นเช่นจีนและอินเดียทางตะวันออก และประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองของโรมทางตะวันตก ประจักษ์พยานที่หลงเหลือจากยุคแห่งเส้นทางสายไหมเหล่านี้อาจจะบอกเราได้ รูปชายที่นั่งเอกเขนกอยู่แถวหน้า น่าจะเป็นพระระดับสูงของพาลมิรา ทั้งสองข้างของพระคือภรรยาลูกๆและคนในครอบครัวของเขา ทุกคนกำลังคุยกันอย่างมีความสุข นายใหญ่ของบ้านคือพระซึ่งถือแก้วอยู่ในมือ พวกเขาอาจจะกำลังฉลองงานเทศกาลที่วิหารแห่งเบล ซึ่งเป็นงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพาลมิรา หรืออาจจะดื่มเพื่อความเจริญของครอบครัวของเขาก็ได้ โลงของหัวหน้าครอบครัววางอยู่ตรงกลาง โลงอื่นๆถูกวางเรียงกันตามความยาวของฝาผนัง บนฝาหีบศพทุกหีบมีรูปสลักใบหน้าของผู้ตายซึ่งดูราวกับพวกเขายังมีชีวิต ที่นี่คงจะเคยเป็นที่สำหรับสงบจิตใจของคนที่มาเยี่ยมศพพ่อแม่และพูดคุยกับผู้ตาย ราวกับคุยกับลูกๆของตนที่ยังมีชีวิตอยู่ เราแยกกับกองคาราวานที่นี่ครับ คณะของเรากำลังจะออกเดินทางจากพาลมิรา เมืองซึ่งวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกมาพบกัน และมุ่งหน้าสู่ตะวันตกตามเส้นทางเดิมของกองคาราวานในยุคของเส้นทางสายไหม